ตัวร้ายสายลับตอนที่ 46 เมื่อสลารู้ว่าบุรินหายออกไปจากบ้าน เขาก็รู้ได้ทันทีว่าบุรินต้องการไปจากที่นี่ ไม่ใช่กับเป็นการถูกจับตัวไป ถ้าถูกจับตัวไปโรมต้องรู้แน่ เมื่อมันเป็นความประสงค์ของบุริน ถึงแม้เขาจะโกรธและรู้สึกเป็นห่วงในเวลาเดียวกัน แต่เขาก็คิดว่า ควรจะทำตามในความต้องการของบุรินแต่เมื่ออยากไปแบบนี้บุรินคงมีเหตุผลนั่นแหละ ตอนนี้เขารู้สึกเป็นห่วงบุรินรวมถึงโรมด้วย ทำให้เขาเครียดมากข่าวจากโรมก็เงียบหายไป ปกติโรมต้องติดต่อมาบ้างแต่ตอนนี้กลับไม่มีเลย ใจเย็นนะครับคงไม่มีอะไรหรอก คุณบุรินอาจจะเกรงใจคุณก็ได้ ช่างเถอะอย่าพูดถึงหมอนั่นเลย เด็กนั่นคงกลัวละมั้งกลัวอันตรายนั่นแหละอยู่กับเราก็มีอันตรายแน่ออกไปจากบ้านหลังนี้ เงินที่ได้มาจากคิมก็ดูไม่น้อย หมอนั่นน่าจะเอาไปเริ่มต้นใหม่ สลาเอ่ยขึ้นปลอบใจตัวเองด้วยแหละจริงๆแล้วเขาไม่รู้อะไรทั้งนั้น ครับ ทางด้านลมตอนนี้บอกเลยว่าเขาเริ่มอาการไม่ดี รู้สึกว่ามันจะมีไข้ตัวร้อนๆอีกด้วย แต่ก็ยังดีที่ได้เสื้อมาจากรอน รอนนำเสื้อมาให้เขาหลังจากที่คิม เดินออกไปแล้วรอนย้อนกลับมาพร้อมกับเสื้อและนำอาหารมาวางให้ด้วย โรมไม่คิดจะแตะต้องมันแล้วเขาก็ไม่ทำจริงๆดูเหมือนว่าเขาจะอ่อนแรงลงไปเยอะแต่ก็ช่างเถอะ ถึงอย่างไรมันต้องมีโอกาสที่จะหนีออกไปจากที่นี่ ถึงจะไม่ได้กินอะไรของหมอนี่ก็ตาม เมื่อรอนไปรายงานว่าโรมไม่ยอมทานอาหารหรือแตะต้องแม้แต่น้ำมันทำให้คิมโมโหมาก ตบโต๊ะทำงานเสียงดังปังก่อนที่จะเดินอาดๆมาที่ห้องใต้ดิน เดินมาหาโรมพร้อมกับกระชากคอเสื้อโรมอย่างแรง โลเองก็ถึงกับปลิวไปตามแรงที่โดนกระชาก แววตาตอนนี้ของโรมไม่รู้สึกอะไรถึงแม้จะเจ็บก็ไม่บ่งบอก และไม่แสดงสีหน้าอะไรออกมา ทำให้คิมถึงกับโกรธเกรี้ยวมองด้วยแววตาที่แดงฉาน <laughs> ทำไมไม่กินคิดว่าฉันจะวางยานายเหรอ ไม่กินก็ดีจะได้ไม่มีแรงหนี ถ้าคิดจะมีชีวิตต่อไปก็กินซะ และจะได้มีแรงดูซิว่าจะหนีได้ไหม จากนั้นคิมก็ปล่อยร่างของโรมร่วงลงกับพื้นแล้วเดินออกไป โรมเองจึงคิดได้ว่าใช่สิถ้าเราไม่กินเราก็ต้องไม่มีแรง จะหนีออกไปที่นี่ก็ยากตัวเขาก็ไม่ใช่จะเก่งกาจอะไร มันทำให้เขานึกสมน้ำหน้าตัวเองเรื่องง่ายๆแค่นี้ก็ต้องให้ศัตรูอย่างนายคิมนั่นมาเตือนด้วย จากนั้นโรมจึงยอมทานอาหารที่อยู่ตรงหน้า รอนแอบยิ้ม มองสังเกตการเมื่อโรมยอมกินข้าวแล้วเขาจึงขึ้นไปรายงานคิม คิมเองก็ถึงกับโล่งใจ ทำให้รอนถึงกับถอนหายใจและหันไปมองหน้าซีน เดินออกมาพร้อมกัน เฮ้ยทำไมเจ้านายใจแข็งอย่างนี้ไม่ปล่อยคุณโรมออกมาสักที ก็แกดูคุณโรมสิ ไม่มีทีท่าอ่อนให้คุณคิมแล้วคุณคิมเขาจะยอมเหรอ ก็นั่นน่ะสิต่างคนต่างแรงอะไรกันเนี่ย ฉันน่ะเป็นห่วงเจ้านายจริงๆเจ้านายไม่เคยถูกใจใครมากขนาดนี้ ดูท่าจะรักคุณโรมจริงๆ แต่คุณโรมนั่นก็เหลือเกินอะไรก็ไม่รู้ คิดจะหนีอย่างเดียว แกมั่นใจได้ยังไงว่าคุณโรมจะหนีคุณโรมก็แค่มีโทรศัพท์ แกนี่ซื่อบื้อจริงๆมีโทรศัพท์ก็แสดงว่าจะติดต่อให้คนมาช่วยก็ได้นี่หว่า เออจริงด้วย ซีนและรอนคุยกันตอนนี้เขาก็ภูมิใจไม่แพ้เจ้านายร่วมเห็น ถึงเห็นใจทั้งสองฝ่ายด้วย รอบนี้รอนนำขนมมาให้กับโรมมันทำให้โรมถึงกับส่ายหน้าและไม่ยอมทานมัน รอนเองก็ถึงกับ หนักใจอยู่เหมือนกันเพราะขนมนี่คิมสั่งมาให้โรมโดยเฉพาะ ทานหน่อยเถอะครับเจ้านายสั่งมาให้คุณ ไม่ฉันไม่กินเอาออกไปเถอะ ทานหน่อยเถอะครับคุณคิมเขาเป็นห่วงคุณมากเลยนะครับที่ทำอย่างนี้ก็เพราะว่ากลัวคุณจะหนีครับ เลิกพูดเถอะเจ้านายเธอฉันรู้ว่านายรักเจ้านาย แต่ฉันก็ไม่ได้รักเจ้านายเลยนี่ เอาออกไปให้หมดนั่นแหละฉันไม่กิน โธ่คุณโลม ก็เลยเห็นว่า โลมไม่ยอมกินเขาจึงจำใจต้องนำของพวกนั้นออกไป โลมเพิ่งคิดได้ว่าในเมื่อคิมชอบเขาขนาดนั้นตามที่ลูกน้องยืนยันมาและจากปากของคิมที่เคยพูด ถ้าอย่างนั้นถ้าเขาแกล้งทำเป็นป่วย หมอนี่จะปล่อยเราไหม แต่ว่า ถ้าเราแกล้งทำเป็นดีกับเขา เราก็มีโอกาสหนีแล้วสิ เมื่อโลมคิดได้ดังนั้น โลม ก็แกล้งเดิน มาที่กลางห้อง จากนั้นก็ล้มลงไป ทำให้คนที่เฝ้าห้องใต้ดินนั้นตกใจมาก รีบรายงานคิม คิมวิ่งกระหืดกระหอบมาอุ้มร่างของโลมออกไปจากห้องใต้ดิน ของร่างที่หลับไหล ของโลมด้วยหัวใจที่กระวนกระวาย หมอเป็นไงบ้าง ก็แค่เพลียนะครับ น่าจะ มีไข้นิดหน่อยก็แค่นั้นละครับ โอ้ยค่อยโล่งใจไปหน่อย ถ้าแฟนฉันเป็นอะไรไป หมอไม่รอดแน่ หมอชราถึงกับตัวสั่น ทำให้เขารีบจัดยาให้อย่างงกเงินเมื่อเสร็จแล้วเขาก็รีบคุลีกุจอออกไปทันที ตอนนี้คิมนั่งเฝ้าโลมที่กำลังหลับ จับมือของโลมไว้ไม่ยอมปล่อย ใช้มือสัมผัสหน้าซีดๆของโลมซึ่งโลมเองก็มีอาการป่วยเล็กน้อยอยู่แล้วแต่มันไม่มาก แต่ตอนนี้โลมหลับจริงๆหลับไปตั้งแต่ หมอเดินออกไปจากห้องแล้ว พอรู้ตัวใหม่ทีก็เห็นว่าคิม นั้นยังนั่งเฝ้าเขาอยู่ตาปรือ เมื่อเห็นว่าโรมรู้สึกตัว เขาก็เอ่ยถามทันที เป็นยังไงบ้าง หิวหรือเปล่า หรือจะดื่มน้ำ โรมไม่ตอบหันหน้าหนี ทำให้คิม กับยิ้มเจือนๆไม่เป็นไรไม่เป็นไร ถ้าอย่างนั้นก็นอนพักนะ ถ้าไม่อยากเห็นหน้าฉัน ฉันออกไปข้างนอกก็ได้ คิมพูดพร้อมกับเดินออกไปจากห้องและให้โรมเข้ามาแทน ซึ่งนั่น มันเป็นความประสงค์ของโรมอยู่แล้ว เพราะเขาก็ไม่อยากเห็นหน้าคนใจร้ายอย่างคิมในตอนนี้ ยังทำใจไม่ได้กลัวจะตะบะแตกซะก่อน แผนที่จะแกล้งทำเป็นดีกับคิมนี่ ก็คงไม่แนบเนียน พอเห็นว่าเป็นรอนเขาก็ยอมทานอาหารและยา ก่อนที่รอนจะเดินออกไป พอรอนออกไปแล้ว เขาก็รีบล็อกประตูทันทีกลัวว่าใครจะเข้ามาในห้อง จากนั้นก็เดินวนไปวนมาคิดหาวิธีเอาตัวรอด ตอนนี้ยังหนีไม่ได้ ติดต่อคนทางโน้นก็ไม่ได้อีก จะเป็นห่วงกันแน่ๆเลย จะทำยังไงดีนะ คิดไม่ออกจริงๆ และ ในตอนนี้ก็ต้องปล่อยวางไปก่อน วันนี้โรแวนได้ไปโกดังของมาร์ติน ดูเหมือนว่าจะได้สินค้าตัวอย่างมาจากคิม ปกติเขารู้ว่าสองคนนี้ร่วมมือกัน โดยมีเขาเป็นคนช่วย แต่คราวนี้ เขาไม่ได้ช่วยแล้ว เพียงแต่ว่าอยากรู้เท่านั้นว่ายาล็อตใหม่นี้ ทำไมถึงได้ มีคนต้องการเยอะแยะ เพราะ ส่งตัวอย่างไปแล้วดูเหมือนว่า คนจะติดใจและอยากได้มันมาก เขาจึงไปที่โกดัง โดยไม่รู้เลยว่า ลันนั้นกำลังแอบตามเขาไป พอไปถึงโกดังก็พบมาร์ติน คุณอาได้ยานี่มาจากไหนครับ นายก็น่าจะรู้แล้วนี่ ฉันได้มาจากไอ้คิม หมอนั่นยอมให้อาจริงๆเหรอครับ ก็ต้องให้อยู่แล้ว ฉันมีวิธีของฉัน แต่ว่าแต่แกเถอะ ไม่คิดจะช่วยฉันหรือไง ผมก็บอกอาไปแล้วนี่ครับ ว่าผมจะวางมือ ตามใจแก แต่ว่าถ้าแกทำอีกครั้งหนึ่งเงินเนี่ยจะมหาศาล คราวนี้แหละ แกจะได้ไปตั้งตัวอีกเยอะเลยนะ ไม่หรอกครับ ขอบคุณครับอา มาร์ตินยืนคุยกับโรแวน ตอนนี้ลันเองก็คืบคลานเข้ามา บอกเลยว่าเขา คุ้นเคยกับโกดังพวกนี้เป็นอย่างดี เขาเคยอยู่ที่นี่มาพักใหญ่อยู่แล้ว จากนั้นเขาก็ได้ตัวอย่างที่เป็นสินค้าของคิมส่งมาให้กับมาร์ติน เพื่อให้ลูกค้าดูเป็นตัวอย่าง เขาหยิบมันไปพร้อมกับใส่ไปในเสื้อ แต่แล้วก็พลาดเมื่อพบกับลูกน้องของมาร์ตินมาเจอเข้า ลันพยายามหนีและสู้กันอย่างดุเดือดทั้งหมัดทั้งเข่า เขากำลังจะวิ่ง แต่แล้วก็ต้องหยุดชะงักเมื่อปืนกระบอกใหญ่ มาจ่อ ที่หลังของเขา หยุดอย่าขยับ ถ้าขยับตาย ลั่นถึงจะหยุดนิ่ง ต่อให้เก่งแค่ไหนก็ต้องแพ้ อาวุธสีวามะเม่วงที่จ่ออยู่นี่ จากที่อันเดียวก็เปลี่ยนเป็น หลายๆสิบอันที่จ้องมาหาเขา อะไรกัน มาตินเดินมาทันทีที่เขาเห็นลัน เขาก็ถึงทับ ตาโตมองด้วยความสงสัย แต่แล้วเขาก็หลีตาแล้วก็ยิ้ม นี่คิดจะมาขโมยของเหรอ ไม่คิดเลยนะ ว่าจะเป็นคุณหนูอลัน ลันได้แต่นิ่งเงียบ มองมาตินด้วยความขวางจนกระทั่งโรแวนเดินตามมา เขาเองก็ถึงกับ ขมวดคิ้วเช่นกัน ทำไมลันถึงมาอยู่ที่นี่ ตามเข้ามาอีกแล้วเนี่ย กี่ครั้งแล้วที่ทำแบบนี้ แต่ครั้งนี้ดูเหมือนว่ามาตินจะจับได้ และเขาจะช่วยยังไงกัน จับมัดไว้ คุณอาครับ ยังไง แกจะปล่อยเหรอ หรือว่าแกจะจัดการเอง แล้วแต่คุณอาเถอะครับ มาตินพูดด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา รวมถึงใบหน้าที่เรียบเฉย มันทำให้ลันได้แต่เหลือบมองรู้สึกน้อยใจ ที่โรแวนไม่คิดจะช่วยเขา แต่แล้ว ความหวังของเขาก็เริ่มมีเมื่อมาติน บอกว่าให้โรแวนเป็นคนจัดการแล้วกัน ดูเหมือนว่าโรแวนจะโมโหมาก เมื่อเขา จ้องหน้าของลันอีกครั้งหนึ่ง เขากระชากแขนของลันมาที่รถ และดันร่างของลันเข้าไปในรถ จากนั้นก็ค้นตัว และได้ของที่ลันซุกซ่อนเอาไว้ ส่งยื่นให้กับลูกน้อง ก่อนที่เขาจะลงไปจากรถ ลันถูกนำพามาส่งที่บ้านอีกครั้งหนึ่ง คราวนี้เขารอดมาอีกครั้ง แต่ไม่คิดจะดีใจเลย ท่าทางของโรแวนเปลี่ยนไป โรแวนเปลี่ยนไปจริงๆ ยังไงยังไงเขาก็เห็นว่ามาตินดีกว่าแน่นอน ส่วนเขาเป็นคนอื่น มันรู้สึกน้อยใจและเสียใจไปหมด การที่เขาไปโกดังครั้งนี้ มันได้อะไร มากกว่าที่เขาคิดจริงๆ ทางโรแวนก็นึกหงุดหงิด ไม่รู้ว่าทำไมถึงอยากได้ ให้มาตินถูกจับนัก ถึงยังไงมาตินก็เป็นอาของเขา ซึ่งเขาจะไม่ยอมให้มันเป็นอย่างนั้น แล้วลันเองก็ไม่น่าทำอย่างนี้ ถ้าเกิดถูกมาตินทำร้ายไป เขาก็ไม่อาจช่วยได้ ถึงอยากจะช่วยก็ตาม มันทำให้เขาตอนนี้เป็นห่วงทั้งอลันและมาตินไปพร้อมๆกัน ส่วนทางด้านโรมเมื่อรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาในตอนเช้า เขารู้สึกดีขึ้นมามาก พยายามข่มใจและความโกรธ ความเกลียดชังที่มีต่อคิมเอาไว้ คิมเดินเข้ามาหาในห้อง พร้อมกับนำอาหารมาให้กับตัวเอง เขาอยู่ในชุดที่สบายๆ หน้าตาไม่ได้เคร่งเครียดอะไร ฉันเอามาให้ ถ้าเกิด มองหน้าฉันแล้วกินไม่ลง ฉันจะได้ออกไป ไม่ต้องหรอก ที่อยู่ก็อยู่ไปเถอะ มันไม่เกี่ยวกันหรอก เมื่อโรมพูดแบบนั้นมันทำให้คิมรู้สึกดีขึ้นมาบ้าง เมื่อทานอาหารเสร็จ คิมก็อยากจะพาโรมไปขับรถเล่น โรมดีใจมากถึงกับยิ้มออกมา โอกาสนี้เขาจะหนีดีไหมนะ แต่ถ้าหนีไปล่ะ สิ่งที่เขาตั้งใจจะทำนี่มันต้องหมดไปแน่ หมอนี่มันถ้าจะชอบเราจริงแฮะ ถ้าเรายอมมันนิดๆหน่อยๆคงจะไม่มีปัญหาอะไรหรอก อย่างน้อยๆ ก็ต้องหลอกล่อไว้ก่อน คิมพาโรมมาขับรถเล่นจริงๆ ขับย้อนไปย้อนมา ก็คือในบ้านนั่นแหละ โรมถึงกับเหลือบมองทำหน้างอ อะไรก็ขับรถเล่นไง ก็ไม่ได้ว่าอะไรซะหน่อย ถ้างั้นเราไปที่โกดังของนายกันไหม ฉันอยากรู้ว่าที่นั่นทำอะไรกัน อย่าไปเลย คนเยอะเปล่าๆทีนี้โรมถึงกับหน้างอ มองไปทางอื่น และไม่ยอมพูดจากับคิมอีก มันทำให้คิมอ่อนใจ เลยต้องทำตาม พาโรมไปที่โกดัง พอมาถึงโกดังมันก็ไม่มีอะไรจริงๆ อะไรกันเนี่ย เมื่อวานนี้ยังเห็นมีตั้งเยอะ คนไปไหนหมด หาอะไรเหรอ ก็คนงานของนายไง วันก่อนที่นายพาฉันมาดูยังเห็นมีคนตั้งเยอะ ขอย้ายไปอยู่ด้านนู้นแล้ว จะไปดูไหมล่ะ ไปสิไป ไม่ดีกว่า เดินเมื่อยแล้วกลับกันเถอะ พูดแล้วคิมก็จับมือของโรม โรมเองตอนนี้ แม้จะรู้สึกโกรธ และโมโหคิมอยู่ แต่ก็ต้องยอมให้เขาจับมืออย่างโดยดี คิมรู้สึกมีความสุขมากตั้งแต่ โรมออกมาจากห้องใต้ดิน โรมก็เปลี่ยนไป ยิ้มให้เขามากขึ้น ไม่โต้เถียงเขาเหมือนตั้งก่อน แต่ไอ้ท่าทางงอนๆหน้าหงิกๆนั้นถึงจะมีอยู่ แต่มันก็ไม่เป็นปัญหาสำหรับเขา โรมสังเกตว่าคิมตอนนี้ดูเหมือนว่า สว่างใจและดูเหมือนจะไม่สงสัยในตัวเขาว่าเขาคิดจะหนีอีกหรือไม่ และไม่ถามเรื่องที่มาที่ไปของโทรศัพท์นั่นเอง ส่วนคิมก็มองมือของโรมที่มีแหวนวงหนึ่งติดมือไว้ตลอด สวมมันไว้มันทำให้เขานึกสงสัย และจินตนาการไปเองว่าแหวนนั้นคงจะสำคัญมากหรือใครให้มา เขาจึงเอ่ยถาม โรมได้แต่หัวเราะ และบอกว่าแหวนวงนี้เขาทำมาเอง และสวมใส่มันเพราะชื่นชอบ โรมเองก็ไม่คิดว่าคิมจะคิดอะไรได้ถึงขนาดนี้ แค่แหวนวงเดียวก็คิดว่ามีคนอื่นให้มา จะเป็นของตัวเองบ้างไม่ได้หรือไง หมอนี่ถ้าจะเป็นเอามากจริงๆ ส่วนทางด้านโอตอนนี้ เขาพยายามอย่างหนักเพื่อให้โรงงานของไลมันไปต่อ จากการที่โรงงานเกิดภาวะขาดทุน จากไฮได้นำเงินออกไป และโกงออกไปอย่างมากมาย กว่าจะเดินหน้าได้ต่อนั่นโดยที่ไม่มีไลมันมาช่วยเลยแม้แต่น้อย โอก็รู้สึก เหนื่อยล้าอยู่พอสมควร เพไทย ที่เดินเข้ามาในห้องถึงกับยืนจ้องหน้าขมวดคิ้ว เฮ้ยถ้ามันมากนักก็ลาออกแล้วไปทำกับฉันดีกว่า ไม่ได้ไม่ได้ ลาออกไปลาออกมาได้ไงครับคุณเองเป็นคนไล่ผมมาอยู่ที่นี่อยู่ดีๆก็จะมาให้ผมไปทำที่อื่น ที่อื่นที่ไหนกันก็ที่ที่เราเคยอยู่ด้วยกันไง ไม่ครับผมจะทำที่นี่ไม่อยากทำกับคุณแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดวันดีคืนดีคุณไม่พอใจผม ก็ไล่ผมมาอีกผมจะปรับตัวยังไงล่ะครับ ผมไม่ใช่คนเก่งนะครับ โอ้พูดถึง มาถึงข้อนี้มันทำให้เขารู้สึกน้อยใจในช่วงที่เวลาที่เพทาย ให้เขาออกจากบ้านไปอยู่ที่เรือนของกาดรวมถึงให้เขามาทำงานที่นี่ด้วย มันเร็วมากกว่าเขาจะปรับตัวได้มันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร รวมถึงจิตใจเขาด้วย จะให้เขายอมอภัยให้เพทายง่ายๆมันก็คงยาก ถึงแม้ตอนนี้เพทายจะบอกว่าชอบเขานักชอบเขาหนาก็เหอะ สักวันหนึ่งเพทายก็อาจจะทำอย่างนี้อีกมันก็อาจจะเป็นไปได้ โอ้ยไม่ชอบเลยคิดมากจริงๆ ตอนนั้นฉันก็แค่โกรธเท่านั้นแหละไม่คิดว่าจะให้มันอยู่จริงๆซะหน่อยกะว่าเดี๋ยวจะมารับ คุณรู้ไหมว่าการกระทำเล่นๆของคุณเนี่ยมันทำให้ผมเสียใจมากแค่ไหน ความรู้สึกของผมเลยนะคุณ โอ้ยแล้วจะเอายังไงเรา ก็เอาอย่างนี้แหละผมจะอยู่ที่นี่ แล้ว อีก 2-3 วันผมก็จะย้ายออกจากบ้านด้วย ผมจะไปอยู่ที่คอนโดของเพื่อน ของเพื่อนของใครเรา ของผมเองไม่ใช่ของเพื่อนหรอกเพิ่งจะซื้อเอาเงินที่ไหนมาซื้อ เอ๊ะผมก็ต้องมีของผมไหมล่ะ ดีไปอยู่คอนโดก็ดีส่วนตัวดีจะได้ไปอยู่ด้วยกัน ฮะ คุณจะบ้าเหรอคุณก็มีบ้านก็ไปอยู่บ้านคุณสิ โอ้ถึงกับโมโหเพทายมากเข้าไปไหนก็จะตาม ไม่รู้ว่าที่ทำไปเพราะจริงใจ หรือว่าแค่เห็นเขาเป็นแค่ของเล่น เพราะที่แล้วแล้วมาเพทายก็ไม่เคยจริงจังกับใครรวมถึงตัวเขาก็ยังถูกไล่ออกมาแบบนี้เลยนี่ถ้าไม่มีโรงงานของไลมานี่ก็ไม่รู้ว่าเขาจะไปอยู่จุดไหนเหมือนกัน ดีไม่ดีอาจจะเป็นคนสวนก็ได้การคิดมากของโอมันทำให้เพทายถึงกับขมวดคิ้วบอกเลยว่าความผิดพลาดเพียงครั้งเดียวนี่มันทำให้ชีวิตเขาเปลี่ยนจริงๆเขาไม่คิดว่าโอจะคิดเล็กคิดน้อยคิดมากขนาดนั้นคิดว่าตัวเองต่ำต้อยอยู่ตลอดเวลา มันทำให้เขารู้สึกว่า โอในช่วงวัยเด็กอาจจะมีปมด้อยก็ได้ซึ่งเขาไม่เคยคิดหรือรู้ข้อนี้มาก่อน